สวัสดีครับ วันนี้ PP Hobby ได้มาติดชุดคิดท่อหายใจเฟืองท้ายของรถ Fortuner 2.7 VVTi คันนี้เป็นเบนซินติดแก๊สติดถังโดนัทมาทำให้พื้นที่เนี่ยมันค่อนข้างจำกัดการติดตั้งก็ค่อนข้างทำได้ยาก เพราะว่า เราถอดถังออกมาเหมือนกับยางอะไหล่เพื่อให้มีพื้นที่เนี่ยไม่ได้ ทีนี้ส่วนประกอบของชุดคิดเนี่ยก็จะประกอบด้วยสายลมเดี่ยว 2 เมตร หางปลาทองเหลืองเกลียวใน1/4 นิ้ว แคลมยึดท่อ หางปลาทองเหลืองเกลียวนอก1/8 นิ้ว แล้วก็ข้อรถ2ออก1หุ่นนะครับ ทั้งนี้ท่านสามารถเลือกซื้อตามที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่ได้นะครับ ว่ามีอะไรไปบ้าง สำหรับตัวการยึดท่อเนี่ยผมก็จะใช้แคลมแทน cable tie เพื่อความสวยงามแล้วก็ความแข็งแรงนะครับ ทีนี้ตัวสายลมเนี่ยก็จะเป็นแบบ มีเส้นใยถักอยู่ข้างในเป็นแบบ High Pressure ทนแรงดันแล้วก็ทนการกัดกร่อน พอมาดูในเรื่องของการ เดินสายนะครับ เราก็เดินไปตามเฟรมด้านบน แล้วก็ไปออกด้านท้ายแถวๆไฟท้ายของ Fortuner เราก็เอาตัววาล์วเดิมที่อยู่กับเสื้อเพลานะครับ มาเสียบกับตัวเกลียวทองเหลืองที่เราเตรียมไปเมื่อสักครู่ แล้วก็ซ่อนเอาไว้อยู่ข้างใต้ไฟท้าย สำหรับการรีวิวก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ